ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราพบกับช่องตังแฟมิลี่นะครับ ทุกคนเราจะไปกินขนมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทุกคนเราจะไปกินขนมนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ นี่ นี่นะครับ มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมเพิ่งเคยกินวันนี้แหละ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ
อืม ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีกี่อัน
อันนี้พี่เรานะครับ นี่นะ เค็มมาก กินน้ำตาล เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะอันนี้กันนะครับ ไม่รู้เป็นไร พี่พี่เรากับเรา ก็เพิ่งเคยเคยเพิ่งเคยทำวันนี้แหละครับ ตอนนี้เราไปเอากรรไกรก่อนนะครับ เราจะคาดถุงแบบนี้ไว้นะครับ ให้พี่เราจับเราจะใส่ เอ บี ซี ลงไปนะครับ หมดแล้ว
จับไว้ ห้า
นี่นะครับ เยอะเลย เราจะใส่ ผงเปรี้ยวจี๊ดนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ เป็นผงสีขาวนะครับ เราใส่ผงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเขย่ากันเลยครับ นี่ ขอดมกินนะ เดี๋ยวเราจะกินกันเลยนะครับ
กินกันเลย เปรี้ยวมากเลย
อี
คนมันเรื่อง เอ บี ซี หาซื้อได้ให้ตามเซเว่นเนาะ
เอาละกี่บาท
สิบยี่สิบบาท จะเป็นพวก เอ บี ซี นะทุกคนแบบ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
ทุกคนเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องตั้งแฟมิลี่ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย